สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บพนันออนไลน์ค่ายเกมที่หลากหลายอยู่นะครับผมผมได้ไปเจอหนึ่งเว็บคือเว็บ BETCOIN สามหกห้า นะครับถ้าใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือใต้คลิปนี้กันเลยนะครับผมลิงก์จะส่งท่านมาที่หน้าเว็บ BETCOIN สามหกห้า นะครับจากนั้นเรามาคลิกที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับหน้าตาสมัครสมาชิกจะเป็นแบบนี้นะครับอ่าเรามากรอกข้อมูลกันเลยนะครับผมชื่อจริงและนามสกุลนะครับเลือกธนาคารของทุกท่านเองเลยนะครับผมและจากนั้นกรอกเลขบัญชีธนาคารของท่านเลยนะครับเสร็จแล้วเรามากรอก ไอ ดี เลยนะครับผมเป็นเบอร์โทรศัพท์ของทุกท่านเองนะครับที่สำคัญสมัครง่ายไม่ต้องใช้ โอ ที พี เลยนะครับกรอกเสร็จแล้วกดที่สมัครสมาชิกกันเลยนะครับผมพอล็อกอินเข้ามาแล้วเรามาเช็คข้อมูลก่อนนะครับว่าตรงกับที่เราสมัครไปหรือเปล่าครับผมอ่าของผมตรงหมดเลยครับผมจะฝากให้ทุกท่านดูเลยครับจากนี้ผมได้ลองฝากถอนกันมาแล้วครับรวดเร็วทันใจดีครับผมเครดิตเข้าแล้วนะครับอ่าเรามาดูหน้าเกมกันนะครับกดไปที่เมนูเข้าเล่นเกมนะครับหน้านี้จะแจ้ง user ของทุกท่านนะครับผมกดไปที่เข้าเล่นเลยครับที่สำคัญสามารถเล่นบนแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับไปที่เมนูรูปโทรศัพท์เลยนะครับรองรับทั้งระบบ iOS และ Android นะครับผมถ้าใครสนใจเว็บที่หลากหลายแบบนี้แนะนำเว็บ BETCOIN สามหกห้า เลยนะครับมั่นคงปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมอ่าผมจะมาถอนให้ทุกท่านดูเลยนะครับกดไปที่ถอนเงินนะครับรอไม่เกินห้าวินาทีเลยครับรอรับเงินเข้าบัญชีได้เลยครับสนใจเว็บนี้คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเจอกันคลิปถัดไปนะครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ